เร็วเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
นับใหม่
หนึ่งสอง
หนึ่งแล้วต้องเขียนก่อน
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม ห้าหก หก
นับดังๆเวลานับมาเขียน
เบ้าติดเปล่า
เป็นเท่าไหร่
หนึ่งสองสาม ของตีต้าใกล้จะเสร็จ
เออเลยข้อหนึ่งทำเอา
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดครับ
ต่อไปอีกข้อหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สอง
ห้าหก
สามสี่
สี่เขียนคำตอบก่อนไม่เอานะ น้องลูกต้องเขียนข้างบนก่อนไม่ใช่เขียนคำตอบก่อน
สาม สาม หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ด เจ็ด งงงง
เจ็ดอีกแล้ว
อ้าวเจ็ดอีกแล้วก็เขียนเลยเจ็ด
แต่น่างงหรือมั้ง
เจ็ดขีดตรงกลางด้วยขีดเล็กๆ
โอ้ยโอ้ย
อ่าอันนู้นด้วย
อันนู้น
แซนเสร็จซีแซนซีเสร็จแล้วนี่ต่อไปกี่เท่าไหร่
แอนเดอร์อันนู้นด้วยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นับนับทีละช่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขียน ห้าหัวไปทางไหน
ละอันนะ
เห็นไหมนี่เลขห้าเอาเขียน
ห้านะ ห้า
เออ ซียังเขียนเป็นเลย ต่อไปข้างล่างเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นเท่าไหร่
ห้า
ห้าเขียน
ปิ๊กกระบู
ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่
หนึ่งสองสาม
ห้าไม่บวกห้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นเท่าไหร่ห้าบวกห้าเป็น
ไม่สิบสิบ
สิบเขียน
ไม่สิบ ปะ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 